กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่น่าจับตามองมากค่ะ เพราะว่าวงที่อยู่ด้านหลังของฮานายกำลังจะเป็นวงแรกที่ขึ้นไป เดี๋ยวเราไปหาเขากันดีกว่าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะใกล้เต็มทีแล้วนะคะ ที่จะได้ขึ้นไปโชว์ รู้สึกยังไงบ้างคะที่จะเป็นวงแรกที่ขึ้นไปโชว์เนี่ย
ก็รู้สึกว่าเรามีศักยภาพยังไง เราต้องโชว์ให้เต็มที่ครับวันนี้เต็มที่ครับผมก็ไม่ครับตอนนี้ทำเต็มที่ครับผม
สั่นนะ ทำเต็มที่นะคะ
ครับผม
ผู้ชมที่รอชมคุณอยู่เนี่ย เยอะมากตื่นเต้นไหมคะ
ก็ยอมรับว่าตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นกันทุกคนเลยครับ
โอเคค่ะ แต่ทุกคนสู้กันใช่ไหมคะ สู้
เป็นนักเลงหักหลบมันไม่จบสิ้นพาดพังไปดาวดินดังเกยตื้นสาธุชนผู้รักดีจึงจะมีอายุยืนยาวกว่าใคร เต่าเต่าตัวมันไม่โตเต่าเต่าแต่เก่าเก่าอยู่นานและอยู่ทน เต่าเต่าตัวมันไม่โตเต่าเต่าแต่เก่าเก่าเหล่าก็มันแสนทน เต่าเต่าตัวมันไม่โตเต่าเต่าแต่เก่าเก่าอยู่นานและอยู่ทน เต่าเต่าตัวมันไม่โตเต่าเต่าแต่เก่าเก่าเหล่าก็มันแสนทน หวนคิดคำนึงถึงตอนที่ฉันยังเป็นเด็กๆตุ๊กตาที่ตัวเล็กๆก็ดูจะมีความหมาย เติบโตในจินตนาการกว้างไกลดังท้องทะเลทรายเราล้นดังฟอนปืนลุมสุมไฟ แต่ต้องไปให้ตรงเส้นทาง เปรียบได้ดังเส้นทางรถไฟ เปรียบได้ดังขบวนรถไฟ ไม่ใช่ผู้ดีตีนแดกตะแคงตีนเดินไม่ใช่ผู้ร้ายจอเงินต้องเดินเอียงคอก็มีความฝันวันวัน ที่ขาดนมห่อ5 บาทก็พอละ10 บาทสองห่อลอกันทองถึงหนังในตายอน มีบ้านเป็นหลังคาแดงอยู่มานมนานก็คือสถานพยาบาลอาการสมองยังมีความสุขทุกวันกับการเมื่อมองเกาะรั้วยองยองลดลากายกองว่องไวโวกุลทางถนนลุ่นแดง
ครับสวัสดีครับวง แมวสีสวัสดตาโตจังนะครับ เป็นวงที่ คัดเลือกเพลงมา เข้าประกวดเนี่ยผมว่าดีนะ percussion มีทั้งสองคน แต่รู้สึกว่า เหมือนไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยน่าจะ ทำอะไรเพิ่มขึ้นสำหรับ percussion หน่อย กลองช่วง unison กันกับวงอะครับมันยังไม่เข้ากันยังไม่เนียนแล้วก็อยากให้เล่น hi-hat เพิ่มขึ้นนะครับวงนี้ ตั้ง10คนผมว่าน่าจะมีการ เพิ่ม การร้องประสานเสียงสักหน่อยนะครับ
สำหรับเพลงแรกนะครับก็ เริ่มเล่นขึ้นมานี่อาจจะยังเกร็งๆอยู่บ้างนะครับอาจจะมีลุก บางทีกระเดื่องมา เบสลงคอร์ดยังเหลื่อมเป็นบางช่วงนะครับสำหรับทีมเครื่องเป่านะครับช่วงที่เราสามารถ mix เสียงได้ในตัวได้นะครับเครื่องเป่าเนี่ยโดยการดึงระยะระหว่างไมค์ คีย์บอร์ดนี่อยากให้เพิ่ม น้ำหนักขึ้นนิดนึงนะ ช่วงที่เล่นเปียโนเนี่ยเคาะไปดังๆเพื่อ มันจะเพิ่ม dynamic ขึ้นมามันจะได้ฟังเพลงมี power ไม่งั้นเราจมหายไปเลยนะครับ
sound โดยรวมถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ ขาดหนักเบาแค่นั้นเองนะครับ มือกีตาร์นะครับเล่นได้ดีนะครับปรับเสียงดีนะครับ อย่างเพลงแรกนะครับเล่นได้มั่นใจดี ไม่หลุดเลยครับมีเพลงที่สองที่เล่นคอร์ด หาตำแหน่งที่เสียงมันแตกต่างจากคีย์บอร์ดจากเปียโนนะครับ มันกลืนกันฟังแล้วมันจะตีกันครับ ขอบคุณมากเอาใจช่วยนะครับผม
มาแล้วมาแล้ว เป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้ อารมณ์ที่เราเล่นเสร็จแล้วตอนนี้เนี่ย มันต่างกับตอนขึ้นยังไง
ตอนแรกก็ตื่นเต้นนะครับนิดๆแต่พอเล่นไปผ่านไปหนึ่งเพลงก็ความสนุกมันเริ่มเข้ามานะครับ
ตอนลงมา น้องไอซ์น่าเครียดมากเหมือนจะร้องไห้
ไอ้ที่เครียดไม่ใช่เพราะอะไรนะครับกลัวไฟเอฟเฟกต์หน้าเวที
ถ้าน้องๆวงแมวสีสวัสดตาโตจังเนี่ย ได้มีโอกาสผ่านเข้ารอบสู่การไป เวิร์กช็อปอยากจะพัฒนาตรงไหนในวงของเราคะ
ก็อย่างแรกเลยครับเรื่องไอเดียอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าวงคาราบาวเนี่ยดังเรื่องไอเดียครับแล้วก็เทคนิคที่เขาแบบใช้เอามาจากที่อื่นมั่งอะไรเงี้ยแล้วก็มาสร้างให้เกิดความหลากหลายแล้วเป็นแบบไทยๆขึ้นประมาณนี้ครับผมชอบตรงนี้มากเป็นไอเดียที่แบบเขาคิดได้บรรเจิดมากครับผม
ครับ ฮานายก็ขอเป็นกำลังใจช่วยกับน้องๆวงนี้นะคะ ให้เขาได้ผ่านเข้ารอบไปแล้วก็ได้ workshop และได้พัฒนาวงของตัวเองนะคะ เอาใจช่วยค่ะกับน้องๆวง แมวสีสวัสดตาโตจังเย่
คนบนพื้นดินเดิมปากมอง ใหญ่ ไม่มองไม่เคยเลี้ยวแลเห็นแก่ตัว กินมีเหลือเพื่อแผ่กัน วันนั้น วันนี้คงไม่ต้องล่องเรือ
โหเป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงคะ
มันหลอนมากตอนนี้เพลงนี้อยู่ในหัวตลอด
เป็นอยู่ในหัวใจ เอาเป็นว่าขึ้นบนเวทีเนี่ย เอาแบบนี้เลย
เต็มที่
เต็มที่นะคะ เต็มที่ค่ะ
พีควันนี้เลยครับผม
โอเค
พวกเราคอร์ปอเรชั่นสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้เอา
โอ้โห สุดยอดมากอารมณ์เมื่อกี้ หัวกระเซิงเลยค่ะ เดี๋ยวไปร่วมเชียร์เขาข้างบนกัน
ดิน ถิ่นเดิมลูกร้อนดังไฟ แผดเผา
ฟืนสุมเตาเจ้าคงเจ้าเคยยัดใส่เตา
เราผู้คนบนพื้นดินเดิมปากมอง
ใหญ่ ไม่มองไม่เคยเลี้ยวแลเห็นแก่ตัว
กิน มีเหลือเพื่อแผ่กัน วันนั้น
วันนี้คงไม่ต้องล่องเรือ
เกลือจิ้มเกลือเหลือเพียงเรือล่องมา มาเข้ามาเข้ามาและฟูจิ
นารายบรรทมความชื่นชมในชนชาติ นารายบรรทมเราชื่นชมไทยเป็นชาติ มีประวัติศาสตร์บนแผ่นดินแดนแคว้นทองของใจไทยทุกรุ่นสืบชาติตระกูลวัฒนธรรม นารายทับหลังไปอยู่ยังชิคาโก นารายทับหลังตั้งอยู่ยังชิคาโก เป็นแท่นหินพันโลให้เด็กถามเอามาจากไหน ไม่สนหรอกพระนารายณ์ไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสัน
กลับรอยยิ้มยังเต็มเติมตามใบหน้า สูบกัญชาหลอกหลอนจิตใจ ชั่วชีวิตคิดสั้นทำไม เส้นทางสุดท้ายนอนตายใต้ต้นกัญชา
ผมว่าก็ดีนะฮะเล่นดนตรีด้วยกันมีความสุข เครื่องเป่านี่มันจะยากกว่าเครื่องอื่นอยู่นะครับทั้งเรื่องการจูนเสียงการ เล่นนะครับ เนี่ยพอเป่ามาแล้วเสียงมันเพี้ยนไม่เข้ากันเลยโน้ตมันสับสนนะครับฟังไม่ออกว่าจะเล่นอะไรต้องไปฝึกดีๆนะครับเวลาเล่นลงพร้อมกันเนี่ยให้มันลงอย่างสิ้นเชิงนะฮะคือจบโน้ตเดียวกันหรืออาจเป็นคู่ประสาน135ก็ได้นะครับ อันนี้มันจบเป็นโน้ตคู่2แล้วมันจะฟังขัดๆนะครับ การเคลื่อนไหวบนเวทีถือว่าสนุกดีมันทุกคนถือว่ามันใส่ใจเต็มที่นะครับขอใจช่วยนะครับ
ก่อนอื่นนะฮะการเป็นวงเนี่ยเราต้องซ้อมกัน ถ้าใครผิดพลาดหรือ มีข้อเสียอะไรเนี่ยถือว่าเป็นความรับผิดชอบของวงนะฮะแล้วซ้อมก็ควรจะอัด ไว้ดูด้วยข้อผิดพลาดนะฮะแก้ไขน้องกีตาร์สีขาวนะครับ เล่นเร็ว แต่ความชัดเจน น้อย ฟังไม่ออกว่าเป็นโน้ตอะไรนะครับก็จะปลื้ดไป ซาวกีตาร์ก็เวลาโซโล่กับคอร์ดให้สมดุล หมายถึงว่าอันไหนควรดังอันไหนควรค่อยอย่างเงี้ยนะฮะไม่ให้โดดกันเกินไปนะครับ
Percussion ควรจะมี ลูกเขย่าหรือว่าไข่ สักลูกหนึ่งก็ยังดีนะครับ แล้วก็การเล่นก็เล่นให้มั่นใจเพิ่มขึ้นนะครับ กลองช่วงที่เปลี่ยนจังหวะ ควรจะมีการนำส่งเพื่อที่จะให้ทุกคน รู้ว่าเราจะเปลี่ยนจังหวะแล้วนะครับ
มานี่แล้วตัวเอง มานี่มา อย่าบังเจ้
ตอนนี้เรารู้สึกสบายใจขึ้นครับได้รับฟัง คำติชมทั้งหลายนะครับก็อันไหนที่ไม่ดีแล้วก็จะนำไปปรับปรุงอันไหนที่ดีแล้วก็ให้คงสืบต่อไปครับ
ให้น้อง ๆ ไปพักก่อนดีกว่านะคะ ยังไงขอให้เป็นกำลังใจทุก ๆ ท่านค่ะ กับวง Compilation ก็แดดก็ไม่ร้อนนะเนาะ
ครับผม
ใส่แว่นนี่เกี่ยวไหมอะใส่เพื่อให้ความตื่นเต้นหายไปหรือเปล่า
ใส่เพื่อว่ามีความมั่นใจในหน้าตาตัวเองนิดนึงครับ
อ๋อ จากที่น้องได้ผ่านการประกวด ในปีที่แล้วมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะอารมณ์ตอนนี้
ก็ในปีที่แล้วลมตอนนี้จะตื่นเต้นมากนะครับ
มากกว่านี้ใช่ไหม
มากกว่านี้ครับแต่ปีนี้ก็ลดน้อยลง แล้วก็ใช้ประสบการณ์ปีที่แล้วมาช่วยให้เพื่อนๆลดความตื่นเต้นลงก็คือว่าเรามาดนตรีเล่นดนตรีในวันนี้
ครับ
เราไม่ได้มาเพื่อการแข่งขันครับ มาเพื่อแบบมาโชว์ความสามารถของเรา
ว้าวพูดดีอ่ะ
ครับ
<laughs>
นายอินสู้ไหม นายอินสู้ไหม
สู้
นายอินสู้ไหม
สู้
โอเค
เค
ทั้งคนเราหญิงชายทั้งหลายแหล ต่างมีดีมีแย่อยู่พอๆกัน ความนิ่งความรักเจอรักมักหวานชื่น ต่างหยิบยื่นความดีให้แก่กัน ผมเป็นสุภาพบุรุษนะคะ ฉันเป็นสุภาพสตรีค่ะ ผมไม่กินเหล้าไม่สูบยานะ ฉันก็ไม่ยุ่งไม่ขี้บ่น เป็นกรรมกรไม่ใช้แรงงาน
ตั้งแต่เช้าจนเย็นนั้นมันแสนลำบาก
ชีวิตทุกข์ยากหายงหายา
ค่าโน้นค่านี้และค่าน้ำค่าไฟ
บ้านต้องเช่าและค่าข้าวค่าเหล้า
สำคัญนะค่าเหล้าเราจะเหลืออะไร
สิ้นเดือนสุดท้ายจะให้ทำยังไง
ก็คงเลิกจ้างแล้ว
คิดขอทาน
และหายใจอยู่
คิดขอทาน
และหายใจอยู่
สองมือยังดี
สองขายังอยู่
สองมือมันยังดี
สองขาก็ยังเดิน
เลยใจไม่กล้า อยาก
ตัดใจหวนกลับคืนสู่บ้านนาก็หมดปัญญาเขาแย่งที่นาไปแล้ว
พอตื่นมาผ่านพบกับความหมายยังหายใจเนื้อตัวยังข่าวร้อน ยังมีหวังเห็นดวงตะวันลอน จะมัวนอนนิ่งเฉย อยู่ทำไม จึงมาเป็นวันนี้พบพเนจร เที่ยวเล่ร่อ
นร้องเพลงแลกเศษเงิน ที่เหลือกินเหลือเก็บเป็นส่วนเกิน จะนำเงินสะสมรักษาดวงตา
เป็นโชว์ที่ดูสนุกสนานดีครับเป็นธรรมชาตินะครับมือกีตาร์โซโล่หลักนะฮะร้องด้วยนะครับร้องดีด้วยนะครับแล้วก็เป็นคนที่ ไม่ใช้เอฟเฟกต์เสียงแตกเลยใช้เปล่าฮะ
เอฟเฟกต์มีปัญหาครับมันช็อตเลยใช้ไม่ได้ครับ
อ๋อเลยเล่น pure ๆเลยสายแจ็คทีเดียวเสียบตัว
ครับ
amp เลยโอ้โห
ครับ
เจ๋ง ก็ยังมีความมั่นใจแล้วก็แก้สถานการณ์ได้คือไม่มีก็ไม่เล่นอ่ะเล่นอย่างนี้เลยไปเลยโอเคเอาเก่าดี เสียงโดยรวมผมชอบนะครับ sound ดีมือเบสก็ชอบ เล่นเหมือนรุ่นใหญ่เลยเก่าดีเลยครับ
วงนี้ มือกลองตี hi-hat ดีนะครับ ชอบนะครับเสียง hi-hat ชัดเจน percussion ควรจะ แบ่งกับกลองแบ่ง part กัน สักหน่อย นักร้องก็ดีครับ แต่ควรจะมี ประสานเสียงนะครับให้มากกว่านี้นะครับขอให้กำลังใจนะครับซ้อมกันบ่อยๆสู้ต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ก็เล่นดนตรีกัน สนุกทุกคนนะครับ เป็นธรรมชาติดี คือเพลงแรกเสียงเบสมันลอยนะครับสายมันใหม่แล้วมันกลายเป็นเสียงกีตาร์นะเสียงกีตาร์สายหกนะ ช่วงหลังมาจะเข้าที่เข้าทางดีขึ้น บางทีเราต้อง น้ำหนักในการลงนิ้วเราอะ ถ้าเราคุมน้ำหนักที่ปลายนิ้วนะครับ ไม่กระทบเล็บนะครับ เสียงมันจะออกมานุ่มแล้วเข้ากระเดื่องนะครับ มือคีย์บอร์ดนะครับ มันมีบางช่วง บางเพลงนะครับ เราน่าจะแช่คอร์ดนะเพราะกีตาร์มันเล่นคอร์ดเป็น timing อยู่แล้วนอกนั้นถือได้ว่าออกมาภาพรวมดีนะครับ ใช้ได้นะครับ ขอบคุณครับ
ฮัลโหลป้าเห็ดเอ้ย เป็นยังไงบ้าง
สุดยอดเลยครับ มันที่สุดในโลก
ปลาเห็ดจะกลายเป็นปลาป่นแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
เหนื่อยเหลือเกิน แล้วก็สนุกดีครับ
อยากให้น้องมาวินนะคะ เป็นตัวแทนบอกหน่อยค่ะว่าในการมาประกวดครั้งนี้เนี่ยกับเวทีดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตนะคะ ว่าเราได้ประสบการณ์อะไรบ้าง
ก็การที่ผมมาประกวดในวันนี้ก็ได้รู้ว่าเสียงและเครื่องดนตรีของเราเล่นกันเป็นยังไง และก็อยากฝากทางน้องๆพี่ๆนะครับ
ค่ะ
ที่อยากจะมาประกวด ก็ต้องฝึกฝนให้ดีนะครับ เพื่อจะเป็นวงที่ perfect ครับผม
โอเคค่ะ อย่างที่น้องมาวินบอกนะคะ ว่าจะต้องฝึกฝนเตรียมความพร้อมให้ดีนะคะ เพื่อมาประกวดเวทีแห่งนี้กันค่ะ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆวงปลาเห็ดด้วยนะคะ เย้